กันค่ะที่ละครทางช่อง 8 ที่บอกว่ากำลังเข้มข้นนะคะในการเดินหน้าการเป็นผู้จัดและผู้กำกับคนใหม่นะคะจากสาวเมย์ เฟื่องอารมณ์ค่ะในละครเรื่องน้องเมียนะคะรู้สึกว่าตอนนี้นะคะก็จะเริ่มดำเนินการในการถ่ายทำกันไปบทที่ต้องมาตบแย่งชิงกันนะคะงานนี้เมย์บอกว่าเมย์จัดเต็มนะคะส่วนความเห็นที่เมย์บอกนะคะว่าการเป็นผู้กำกับนั้นจะยากหรือว่าง่ายขนาดไหนนะคะไปฟังเสียงเมย์กันเลยค่ะ
คือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่า ทางพี่หนุ่มเนี่ยเขาทำรายการอยู่เขาก็เจอทางกลุ่มที่ทำเยอะอยู่แล้วค่ะแล้วก็ ทำทาง รายการให้กับทางช่อง 8ด้วยแล้วก็พอดี ทางพี่โด่งก็ได้บอกว่า เขียนเขามีละครก็เลยแบบเฮ้ย จริงเหรอเราก็อยากทำไงเราก็ ทำงานเบื้องหน้ามาเยอะแหละอยากทำงานเบื้องหลังจริงๆก็มีหลายๆเจ้าเนี่ย เสนอทางช่อง 8เยอะอันนี้ก็ไม่ทราบว่าเขาเล็งเห็นอะไรนะเขาก็ น่าสนใจเราทำโอเคเลยเราก็บอกโอ้โหเป็นความกรุณามากถ้าพี่จะให้ เราทำนะมันก็โอเคเพราะดูทางเราทำได้ ก็เลยแบบโอ้โหดีใจมากเลยค่ะเขาให้ทำแล้วก็เขาก็บอกเรื่องมาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่เราชอบเรื่องแนวๆแบบนี้ด้วยพวกนี้ที่เขาบอกว่ามันน่าทำนะที่เนี่ยคุณทำได้เลยแบบเนี้ยอะไรเงี้ย จริงๆแล้วทางเขาจะให้เราอะค่ะเป็นฝ่าย วางหมดเลยนะคะนักแสดงทุกอย่างวางเพราะเราจะเป็นคนรู้ character รู้อะไรอย่างนี้ด้วยต้องวางการเรื่องอะค่ะว่าจะเริ่มถ่ายทำกันเมื่อไหร่เริ่มถ่ายทำแล้วก็ต้องเคาะ location สถานที่นะคะ ดูเองค่ะต้องดูเองค่ะเพราะว่าทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมดค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเองด้วยค่าใช้จ่ายด้วยวางแผนในการทำว่าเราจะทำละครเรื่องนี้กี่เดือนซึ่งละครเรื่องนี้ของเมย์เนี่ยจะต้องบอกมาแล้วว่าตุลาต้องออกเมื่อตุลาต้องออกเราต้องรีบวางแผนเรามีเวลา3 เดือนในการทำละครเพราะฉะนั้นบทต้องออกมาแค่ไหน การถ่ายทำจะต้องเป็นยังไงทุกอย่าง
นะคะต้องบอกว่างานนี้นะคะเมย์นั้นจัดเต็มนะคะคุมเองทุกอย่างค่ะแม้กระทั่งทั้งเรื่องเงินนะคะสถานที่คัดเลือกตัวแสดงเสื้อผ้าหน้าผมกำกับทุกสิ่งอย่างนะคะเป็นฝีมือของเมย์ล้วนๆเลยนะคะงานนี้ก็ตุลาคมนี้นะคะได้เห็นกันแน่นอนซึ่งรู้สึกว่าจะดำเนินการกันแบบว่าเร็วสุดขีดค่ะเรียกได้ว่าคืออัดกันทุกวันถ่ายกันทุกวันนะคะกับเรื่องน้องเมียส่วนความคืบหน้าที่บอกนะคะว่าในฉากของการตบตีแย่งชิงเนี่ยนะคะไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเมย์เฟื่องนั้นนะคะเขาเป็น acting coach ให้ค่ะว่าจะเป็นทั้งเรื่องของน้องใบเตยเองนะคะน้องมดเองนะคะหรือว่านางเอกของเราค่ะน้องเอะนะคะก็งานนี้นะคะจัดเต็มครบรสชาติแน่นอนเดี๋ยวไว้ยังไงในคราวหน้านะคะเราจะไปเก็บเอาความคืบหน้าของแต่ละฉากเนี่ยมาฝากกันนะคะวันนี้เนี่ยขออุบไปแค่นี้ก่อนกันละกันค่ะก่อนปิดท้ายเราวันนี้นะคะ